สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนคิทเช่นค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมกับครัวสวยๆของเราชมเองพูดเองเออเองนะเอาวันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาทำขนมและเป็นของโปรดของครอบครัวเราด้วยนะคะก็คือน้องเกดน้องกายพ่ออินแม่แอนชอบหมดเลยแล้วก็เบบี้เกนอ่ะช่วงนี้คือแบบเหมือนเขาอายุแปดเดือนใช่ปะมีแอบแจมแจมเล็กๆน้อยๆก็ชอบกินเหมือนกันคือต้องบอกว่าเค้กกล้วยหอมเป็นอะไรที่กินง่ายมากๆนะคะแล้ววิธีทำก็ง่ายด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะส่วนผสมนะคะเราขอไปเร็วๆเลยนะคะก็จะมีแป้งเค้กตาพัดโบงนะคะสองร้อยกรัมมีผงฟู หนึ่งจุดห้า ช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมดสามฟองค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายละเอียดละเอียดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมน้ำมันรำข้าวสองร้อยกรัมเกลือครึ่งช้อนชาอันนี้ช็อกโกแลตนะคะเอาไว้ตกแต่งหรือใครจะใส่อย่างอื่นพวกแบบแอลมอนด์แมคคาเดเมียอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชาอันนี้ยังไม่ตวงเพราะว่าปริมาณมันน้อยเทไปเทมาเดี๋ยวติดชามแล้วส่วนผสมเพี้ยนนะคะและสุดท้ายที่สำคัญก็คือนี่กล้วยหอมงอมงอมใกล้เน่าและซึ่งคือมันเป็นสาเหตุที่วันนี้เกิดเค้กกล้วยหอมของเราขึ้นมานั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะทำง่ายมากแค่ไหน เริ่มต้นขั้นตอนแรกนะคะเราจะผสมส่วนผสมแห้งกันก่อนเอาแป้งเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูนะคะใส่รวมกัน นะคะ คนๆให้มันเข้ากันนิดนึง เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามันไปร่อนค่ะ
เวลาร่อนร่อนยังไงครับ
ร่อนร่อนยังไงอย่างนี้ไม่ใช่ละไม่ได้ใช้เอวค่ะใช้มือนี่ค่ะ เห็นไหมแป้งจะได้เนียนละเอียดนะคะสวยงามทำให้เค้กแบบว่า ฟูขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง จะบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะบางคนอาจจะแบบร่อนสองทีเลยประมาณนี้แต่สำหรับแม่แอนทีเดียวก็พอแล้ว
ทำไมร่อนแค่ทีเดียวอะครับ
อะไรนะคะ
ทำไมต้องร่อนแค่ทีเดียวครับ
ก็คิดว่ามันละเอียดแล้วเลยไม่ต้องสองทีคือเค้กบางตัวเนี่ยต้องร่อนสองทีจริงๆเพราะว่าการร่อนแป้งสองครั้งมันจะมีส่วนทำให้ ขนมเนื้อแบบว่าฟูมากยิ่งขึ้น เราร่อนเสร็จแล้วเราก็จะพักของแห้งเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกล้วยปั่นกัน ในส่วนของกล้วยปั่นนะคะเราก็จะใช้กล้วยหอมงอมๆเนี่ยที่เมื่อกี้ที่แม่แอนบอกว่าใช้สองร้อยกรัมเนี่ยเราจะต้องปั่นก่อนแล้วค่อยมาชั่งอีกทีหนึ่งเนาะโอเคงั้นเราก็จะเริ่มเลยค่ะคือยิ่งงอมมากจะทำให้เค้กกล้วยหอมของเรายิ่งหอมมากนะคะ เราก็หั่นแบบตึ๊ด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 ชิ้นเล็กๆหน่อยคือต้องบอกว่ากว่ากล้วยมันจะแบบงอมนิ่มขนาดเนี้ยมันใช้เวลานานมากเลยรู้ไหม แม่แอนอะซื้อแบบเหมือนโป๊ะเชะได้จังหวะแบบกล้วยอ่อนเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะกว่ากล้วยจะสุกนี่แบบนานมากเพราะว่าเราซื้อกล้วยมาไหว้พระ เป็นอาทิตย์เลยสุดท้ายต้องแบบใส่ถุงพลาสติกบ่มค่ะไม่งั้นไม่ได้กินสักทีเราจะหั่นสักสามลูกก็จะพอดีพอดีนะคะกับกล้วยหอมสองร้อยกรัมทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ขนาดของกล้วยของเราด้วยเนาะบางส่วนที่มันดูแบบไม่ดีนะคะเราก็จะปาดปาดมันทิ้ง ได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันค่ะ เราก็จะปั่น เคลียร์มันลงไปหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชาไป แทนที่เราจะต้องคนใช่ไหมเราก็ ปั่นธรรมดา มันก็เหมือนคนไปในตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการพักมันไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะตีไข่สามฟองตีน้ำตาลแล้วก็ตีเกลือด้วยกันนะคะก็เริ่มที่ตอกไข่ก่อน เดี๋ยวแม่แอนจะเอาไข่ไปตีเข้าด้วยกันให้มันแบบผสมกันนิดนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปตีให้มันเนียนให้ขึ้นฟูพร้อมๆกันค่ะ เราเอาไข่เมื่อกี้นะคะมาเปิดเครื่องตีด้วยกำลังไฟสูงที่สุดความเร็วสูงที่สุดนะคะ อ่ะตอนนี้ไข่ขึ้นฟูแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาล นะคะทั้งหมดไปเลย ก็ใส่เกลือลงไปคือต้องบอกว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ย ข้อดีคือราคามันถูกนะคะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะปั่นไม่ค่อยถึงก้นนะเพราะฉะนั้นแม่แอนก็เลยต้องใช้ไม้พายนะคะคอยเขี่ยช่วยตะล่อมในตัวเครื่องของมันด้วยนะคะเปิดระดับสูงสุดเลยค่ะตีแรงๆ ระหว่างที่เราตีพวกส่วนผสมนะคะเราก็กะเวลาแบบสัก สิบห้านาทีล่วงหน้าเนาะมาวอร์มเตากันนะคะเราจะใช้ไฟบนไฟล่างนะคะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาซึ่ง แต่ละเตาอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วมันจะไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะคือต้องเราต้องรู้ใจเตาตัวเองเนาะแต่อย่างแม่แอนเนี่ยทำจนแบบชินแล้วว่าถ้าอยากได้หนึ่งร้อยแปดสิบเราจะต้องตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะแล้วเราก็กดวอร์มเตาได้เลยนะคะเดี๋ยวรอจนเตาได้อุณหภูมิเราก็ค่อยเอาส่วนผสมที่พร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าเตากันค่ะตอนนี้เนี่ยไข่ได้ที่แล้ว อ่ะตอนนี้นะคะส่วนผสม น้ำตาลไข่แล้วก็เกลือได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปกันทีนี้เวลาใส่แป้งอ่ะมันจะมีความฟุ้งนิดนึงค่ะนะคะเอ่อเราก็จะเปิดที่ speed ต่ำๆ อันนี้ต่ำแล้วเหรอ เปิดที่ speed ต่ำๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆก่อน เราเปิด speed ต่ำๆนี่ขนาด speed ต่ำก็ยังฟุ้งนะคะเพื่อไม่ให้ฟุ้ง คุณต้องแบบคอยตะล่อมแป้ง อ่าพอเราตี speed ต่ำจนแป้งหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราตี speed สูงๆนะคะ อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ต้องมั่นใจว่า แป้งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันผสมกันหมด แล้วก็ทั่วถึงก้นนะคะ พยายามแบบปาดให้ถึงก้นข้างล่างเนาะ นะจะเห็นว่าแป้งมันมีความเหนียวความหนืดขึ้นแล้วก็เนียนเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ แป้งค่อนข้างเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปในขั้นตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะชั่งกล้วยนะคะสองร้อยกรัม อ่ะพอดี นิดนึงแล้วกันกะว่า เดี๋ยวมันติดขูดไม่ออก แล้วเราก็จะใส่เท่านี้เลย นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ กลิ่นกล้วยมันหอมมากเลย แล้วเราก็เปิดตีผสมกัน ตอนนี้นะคะเราได้เนื้อแป้งเค้กที่แบบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการตักใส่พิมพ์นะคะ ซึ่งพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะ เป็นแบบถาดสำเร็จแบบนี้ก็มีนะคะ เราก็แค่เอาอันนี้แล้วก็ซื้อที่เป็นกระดาษแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีหลายไซส์นะ แม่แอนเพิ่งรู้ว่ามันมีหลายไซส์ก็ตอนแบบสูตรเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้วย แต่ว่าสูตรเดียวกันแม่แอนทำออกมาได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ถ้วยก็เลยไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เพราะสูตรนี้เป็นสูตรของเพื่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแม่ก้อยด้วยนะ เขาก็บอกไม่หรอกก็แค่แบบฟอยล์มันใหญ่กว่าไซส์ที่เขาใช้แค่นั้นเองนะคะอ่ะนะคะ ซึ่งพอถาดหลุมเนี่ยมันมี สิบสอง อันใช่ปะมันไม่พอแม่แอนก็เลยต้องซื้อเป็นแบบนี้มาเพิ่มนะคะ เราจะใช้แบบนี้อบทั้งหมดก็ได้เนาะ มันก็จะได้เต็มถาดวางได้พอดีนะ แต่พอดีแบบ ซื้ออันนี้มาแล้วไง เป็นถาดสีดำเนี่ยมาแล้ว ก็ต้องใช้มันนิดนึงนะคะ นี้ก็ต้องหาอะไรทำที่ให้หน้าตาเค้กมันอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตัก อันนี้ลงไป ตักหยอดใส่หลุมทั้งทั้งหมดเลยนะคะ โดยใส่แบบเกือบๆเต็มนะคะ ที่ผ่านมาแม่แอนอบแบบเต็มหลุม ใส่เขาเรียกว่าไงอะใส่จนเกือบเสมอขอบอะค่ะ มันเลยทำให้บางทีแบบเค้กหน้าเค้กกล้วยหอมหน้ามันล้นแล้วมันไหลไปหากัน มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ วันนี้ก็เลยจะลองแบบว่าใส่ให้มันน้อยลง ทัพพีนี่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะ คืออะไรทำอะไรไม่ดีโทษอย่างอื่น ไม่โทษตัวเอง <laughs> ไม่ล้นน่ะ ไม่สวยเลย เดี๋ยวค่อยเช็ดออกกันสำหรับใครนะคะที่แบบไม่อยากมีปัญหาเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกระบวยเล็กลง หรือไม่ก็ซื้อเป็นถุงบีบอะหรือไม่งั้นเอาง่ายๆเลยเป็นถุงพลาสติกใบใหญ่ๆอะใส่ลงไปแล้วก็ไล่อากาศออกนะคะแล้วก็ค่อยๆแบบว่าตัดปลายแล้วก็บีบลงถ้วยนะ มันก็จะง่ายมากขึ้นเป็นไงเดี๋ยวแม่แอนขออนุญาตใส่ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าเตาอบกัน เทเดเราได้มาทั้งหมดนะคะสิบสี่ถ้วยด้วยกันเนาะโอเค ต่อไปเราก็จะตกแต่งนะคะ โดยการโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ มีชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะแต่ว่าต้องระวังเรื่อง ความหวานที่มันจะหวานเกินไปแม่ว่าใส่สักแบบ เจ็ดแปด เม็ดกำลังดีค่ะ ทำให้แบบมันมีพอมีรสชาตินะคะพ่ออินพูดว่าอ้าวไม่ใช่ใช้ผักชีโรยหน้าเหรอ เดี๋ยวเอาผักชีมาโรยหน้าให้พ่ออินกิน ดีไหม ใคร คิดว่าดีช่วยคอมเมนต์หน่อยบอกหน่อย อ่ะตอนนี้นะคะได้ที่แล้วค่ะ เรามายก เค้กกล้วยหอมออกจากเตากันดีกว่า สีแบบว่าเข้มไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้ไหม้นะคะ ขอปิดเตาแป๊บหนึ่งเนาะ วิธีการเช็คคือเมื่อกี้แม่แอนเช็คไปแล้วแหละวิธีการเช็คเค้กว่ามันสุกดีหรือยังนะคะเราก็แค่เอาไม้จิ้มฟันเนาะจิ้มลงไป แล้วดูว่ามีเศษเค้กแบบฉ่ำๆติดออกมาหรือเปล่าอันนี้จะเห็นว่าแห้งสนิทดีนะคะก็แปลว่าสุกแล้วเราก็จิ้ม ไปเรื่อยๆเมื่อกี้ส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะแบบเช็คอันรอบๆข้างๆเนาะคือถ้ารอบๆข้างๆสุกดีแปลว่าตรงกลางอ่ะไฟมันจะแรงกว่านิดนึงนะคะมันก็จะสุกดีนะตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแงะออกจากพิมพ์เนาะมา เขาเรียกว่าไงผึ่งให้มันคลายตัวคือถ้ามีตะแกรงได้จะดีมาก
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เอาออกมาให้มัน คลายความร้อนค่ะ
ทำไมต้องเป็นตะแกรงครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเป็นถาดเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
คือถ้าเป็นถาดจริงๆก็วางได้แต่มันจะมีแบบพอ ตะแกรงมันก็จะเหมือนระบายความร้อนออกทั้งด้านข้างออกทางก้นได้ดีกว่าค่ะเพราะไม่งั้นบางทีเค้กบางตัวมันจะแฉะด้วยเวลาเราวาง นึกออกไหม ตอนนี้เราอยากให้แบบมันแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเวลามันอมความร้อนบางทีมันจะมีไอน้ำออกมาอีกทีนึง เสร็จแล้วค่ะทะเลเค้กกล้วยหอมของเรา ช็อกชิพบานาน่าเค้กนะคะโอเค วันนี้เนี่ยสีมันจะเกรียมนิดนึงเพราะแม่แอนตั้งเวลาไว้ที่ สิบเจ็ด นาทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยทำทำซ้อมๆมือมานะคะอบที่แบบ สิบแปด นาทีกว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า เราตักเค้กน้อยลงด้วยมันก็เลยสุกง่ายเกรียมง่ายขึ้นแต่ว่าเกรียมแบบนี้มันก็ไม่ได้แบบขมหรือไม่นะคะก็ลองทำดูกะเวลาดูแล้วอาจจะตั้งที่แบบ สิบหก นาทีก่อนแล้วค่อยๆลองดูคอยเช็คเค้กก็ได้แล้วก็วิธีเช็คก็อย่างที่บอกค่ะเอาไม้จิ้มฟันจิ้ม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 นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกล้วยหอมของเรากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาแหวกดูกันนะคะเนื้อข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ น่ากินไหมล่ะ แหวกเนื้อเค้กให้ดูแล้วนะคะ ทริคของการทาน เค้กกล้วยหอมให้อร่อยนั่นก็คือการทานในวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปจะอร่อยกว่าวันที่อบเสร็จใหม่ๆค่ะ อบเสร็จใหม่ๆมันจะได้ความแบบกินเค้กร้อนๆอะไรอย่างงี้เนาะอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือถ้าจะให้ดีเราต้องทิ้งให้มันมีความแบบน้ำมันเยิ้มออกมา ให้เนื้อมีความฉ่ำๆเปียกๆหน่อยจะอร่อยมากขึ้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยขอชิมแล้วแหละเพราะว่าไหนๆเราเป็นคนทำเองแล้วเนาะ อืมอร่อย หน้ามันจะมีความกรอบๆนิดนึงด้วย คือใต้ความแบบเกรียมหน่อยนะ มันก็มีข้อดีคือได้ความเนื้อนุ่มหน้ากรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดามแอนคิทเช่นก็ต้อง ขนมอยู่ในปากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ